อาการเบื้องต้นของโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับที่ตัวของผมนี่แหละ พบเจอมาเองนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ของผมนะครับเริ่มแรกเลยก็คือน้ำหนักเริ่มลดครับ ลดลงเรื่อยๆ จนดูซูบผอมเลยอันนี้เป็นตอนที่ปกตินะครับ อันนี้ตอนที่เริ่มป่วย และนี่นะครับคือตอนที่ป่วยหนักมาก น้ำหนักลดจาก 64 เหลือเพียงแค่ 44 กิโลกรัมครับ หลังจากนั้นนะครับตัวผิดปกติแล้วเนาะเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราผอม ผิวซีด ตัวเหลือง ตัวเหลืองไม่พอ ตาเราอ่ะก็ยังเหลืองด้วย และหลังจากนั้นนะครับก็รู้สึกว่าตัวเองมีก้อนตามตัวทุกคนมันจะเป็นก้อนแบบแข็งๆอยู่ข้างในใช้3มือเนี้ย3นิ้วเนี่ยคำไปเลย ตรงแถวแถวไหปลาร้าตรงแล้วก็ตรงรักแร้แล้วก็ตรงขาหนีบของผมมาขาหนีบขึ้นเป็นก้อนอย่างนี้เลยเป็นก้อนผิดปกติอาการที่พบเป็นประจำทุกๆวันนะครับ อย่างเช่น เป็นไข้หนาวสั่นตอนกลางคืนกลางคืนทีไรนะ จะเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยหนาวหนาวเข้าไปถึงกระดูกอะครับประมาณ 1-2 ชั่วโมงห่มผ้าห่มยังไงก็ไม่หาย พอกินยาพารานะ ช่วยได้จริง แต่เหงื่อออกมาเต็มตัวเลย ต้องเปลี่ยนเสื้อบางทีอะคืนนึงอะ2ตัว เพราะว่าเหงื่อออกเยอะครับ อาการอื่นๆ
อย่างเช่น
เหงื่อออกตอนกลางคืนทั้งที่เปิดแอร์เย็นมากๆ แต่ก็ยังมีเหงื่อออกไม่รู้ว่ามาจากไหน มีปวดเมื่อยตามตัวครับ อย่างเช่นของผมชอบปวดตรงสะบักเนี้ยแล้วก็คลำๆไปดูสรุปว่าเราเจอก้อนที่คอเนาะ และมีอาการอ่อนเปลี้ยเพลียแรงลุกไม่ไหวทำอะไรก็ไม่ไหวไม่มีแรงทั้งวันทั้งคืนก็อยากนอนทั้งวันเลย แล้วก็แบบรู้สึกเริ่มมีอาการชาและเริ่มชาจากที่ปลายเท้าขึ้นมาถึงเอวแล้วก็เดินไม่ไหว แล้วหลังจากนั้นนะครับ เท้าก็เริ่มบวม ผมก็เลยไปหาหมอ และตรวจพบว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่ 4 ครับนี่สำหรับใครที่กำลังป่วยนะครับหรือว่าต้องดูแลผู้ป่วยผมมีตัวนี้มาแนะนำครับอิมูร่าเพื่อนเคียงข้างคุณในทุกๆเข็มนะครับตัวนี้จะรสชาติเหมือนน้ำผลไม้นะครับจะเปรี้ยวนิดๆตับได้เต็มที่นะครับพอเราหลับได้เต็มที่ร่างกายก็จะฟื้นตัว พอฟื้นตัวเสร็จนะครับตื่นมาเราก็จะไม่ซม แล้วก็เวลาเราดูแลร่างกายไปสักระยะหนึ่งผ่านไปสักระยะหนึ่งก็จะแบบดูไม่เหมือนว่าเป็นผู้ป่วยแล้วนะครับเอาจริงถ้ารู้จักมาก่อนหน้านี้ผมก็ทานตั้งแต่ก่อนที่จะต้องรักษาแล้วสำหรับใครนะครับที่กำลังรักษาตัวหรือว่าต้องดูแลผู้ป่วยนะครับผมก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้วันไหนที่โรคสงบนะครับเราจะมาร่วมฉลองด้วยการดื่มอิมูร่าไปพร้อมๆกันครับ